ดีครับ Open Channel นะครับ ให้สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรครับ
ลอดช่องลอดช่องขนมไทย
วันนี้ทำลอดช่องนะครับ
เทแป้งลงไป
เมื่อกี้ แป้งอะไรนะครับเนี่ย
แป้งข้าวเจ้า กาใบพลู
แป้งข้าวเจ้า หนึ่งหม้อนี้
ใช้แป้งหนึ่งกิโลครึ่ง
หนึ่งกิโลได้ลอดช่องกี่กิโล
สิบสองโล
ได้สิบสองกิโลกรัมนะครับ อันนี้ทำจากแป้งสำเร็จนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่
ใช้ใช้น้ำปูนสี่กิโล
น้ำปูนใสสี่กิโล นี่แม่
แล้วมันจะไปขยายออกตอนที่
อาชีพเสริมคือ ทำลอดช่องนะครับทำลอดช่องไทยนะครับ เหมือนลอดช่องวัดเจษนะครับ
เทลงไปอีก
อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะครับ ผสมกับ
น้ำปูน
น้ำปูนใสปั่นด้วยน้ำใบเตย
ใบเตย
นะครับ
นี่ไปตี
อันนี้การผสมการผสมแป้ง ทำขายก็ได้นะครับทำขายก็ได้อะไร ก็ได้
กำลังคน
อันนี้คือผสมแป้งอยู่ แป้งหนึ่งกิโลครึ่งกับเส้นลอดช่องเนี่ยสิบสองกิโลกรัมนะครับ แต่สำหรับตอนนี้คือพามาดู การผสมแป้งนะครับ
การปรุงแป้ง
ผสมแป้ง โดยใช้แป้ง สำเร็จรูปนะครับ
ถุง
แป้งที่เลือกใช้นะครับคุณแม่ใช้แป้งตาใบโพเอ้ยตาใบหยกนะแม่ตาใบหยกไม่ใช่ตาใบโพ ใบหยกนะแต่มันคล้ายใบโพนะ เออ
แป้งข้าวเจ้า
นะคุณแม่เขาก็ทำ กวนแป้งนะผสมแป้ง
ตีแป้งให้มัน ละลายออก
มันแตก
ให้มันแตก พักแป้งแตกก็จะขึ้นเตา เตาถ่าน
เดี๋ยวตอนเป็นเส้นเดี๋ยวจะให้ดูนะครับตอนนี้ให้ดูสูตรการผสมแป้งนะเผื่อใครจะนำไปทำทำกินทำขาย สร้างรายได้ให้ตัวเอง ไม่หวงสูตรนะเนี่ยไม่หวงสูตรใจดีนะเนี่ย
ตอนแช่น้ำปูนก็ พอปูนใส่ครึ่งกิโล ใส่น้ำ ประมาณ สองคุ
แม่บอก บอกสูตรผสมน้ำปูนใสด้วย น้ำปูนใสผสมได้เอาปูนขาวใช่ไหม น้ำปูนขาว
ปูนขาว
น้ำครึ่งกิโล ปูนครึ่งกิโล หรือยังไงนะ เนี่ย
ปูนครึ่งกิโลใส่น้ำถัง
ปูนครึ่งกิโลยี่สิบน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
แล้วก็ เอาน้ำปูนใสเฉพาะส่วนที่มันใสๆอย่าน้ำขุ่น นะครับไม่งั้นลอดช่องจะไม่แข็งตัว
ช่องจะตัวไม่งามไม่สวย
จะไม่สวย
เสร็จแล้วเนี่ย
ดูความหนาของแป้ง
ความหนาของแป้ง
หลังฝ่ามือ
ความหนา
เนื้อแป้งต้องติดฝ่ามือนะครับจะไม่เหลวจนเกินไป
อืม เราไปกวนมันจะ
นะ
แข็งตัว
โอเคสำหรับการสูตรผสมแป้งก็ประมาณนี้นะ
ตอนนี้จะยกขึ้นไป
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนกวนอีกทีหนึ่งนะครับ พอได้แป้งเสร็จนะครับเราก็จะนำมาขึ้นเตาเนาะ เนี่ย
เตาถ่าน
อันนี้ก็คือเป็นแป้งที่เราจะทำเป็นลอดช่องนะครับวันนี้จะทำลอดช่องเนาะ เมื่อกี้ก็บอกสูตรการผสมแป้งไปแล้วนะครับ ก็มาต่อด้วย นำมากวนนะครับใช้เตาถ่านนะครับ เตาถ่านแล้วก็เตาต้องมีความแข็งแรงเนาะ เวลากวนมันจะเหนียวมากเลยนะครับ เนี่ยดูแม่แม่ก็กวนลอดช่องนะครับ กวนแบบนี้จน เนื้อแป้ง
เหนียว
เหนียวนะครับเหนียวแล้วก็ขึ้น ขึ้นตัวได้นะครับเนาะ
อืมแล้วตอนไหนจะมา
เอ่อเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีหนึ่งเนาะตอนที่เราจะทำเส้นลอดช่องนะครับ ตอนที่เราจะทำไปลอดช่องเนาะ ทำไมถึงเรียกว่าลอดช่องเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะ